เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังและชื่นบานจิตใจ เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังและชื่นบานจิตใจ มองแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูฟังกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะครูฟังไม่ลืมสัญญา เพราะครูฟังสัญญากับเด็กๆไว้แล้วว่าครูฟังจะพานำนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง วันนี้ นิทานเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ภูตจิ๋วกับโรคโควิด-19 ตอนดูแลตัวเองให้ปลอดภัย ทูตจิ๋วน้อยกับเด็กๆยืนอยู่ด้วยกันบนรถไฟฟ้า ไวรัสโคโรนาและไวรัสอีกหลายชนิดแพร่กระจายได้ด้วยวิธีคล้ายๆกัน ฉันจะพาไปดูว่ามันแพร่กระจายอย่างไรนะ นี่พวกเธอใส่แว่นวิเศษก่อน จะได้มองเห็นไวรัสและสวมผ้าคลุมวิเศษด้วย จะได้ไม่มีใครมองเห็นพวกเธอ เราจะได้สังเกตคนอื่นๆได้สะดวก ดูผู้หญิงคนนั้นสิ แป๋วแหววบอกขณะที่ผู้หญิงคนนั้นไอคอกแคก โอ้โห ไวรัสโคโรนาเกาะเต็มมือเลย พี่ป้องพูด ผู้หญิงคนนั้นยกมือจับราวเพื่อทรงตัวก่อนจะลงจากรถที่สถานีถัดไปแล้วผู้ชายคนหนึ่งก็มาจับไวรัสที่ราวต่อก่อนจะยกมือขึ้นเกาคาง อย่าทำอย่างนั้นนะ ไวรัสเกาะที่หน้าเต็มเลย แป๋วแหววพูด แคกแคก ผู้ชายคนนั้นไอโดยไม่ปิดปากเลย โชคดีนะที่เด็กคนนั้นใส่หน้ากาก ไวรัสทะลุผ่านหน้ากากเข้าไปในร่างกายไม่ได้ ทูตจิ๋วบอก แต่ต้องใส่หน้ากากอนามัยที่เหมาะสมด้วยนะ มีให้เลือกหลายแบบเลยล่ะ ทูตจิ๋วอธิบายต่อ หน้ากากคาร์บอน เห็นดำๆแบบนี้ แต่มี4ชั้นเลยนะ 3ชั้นแรกเหมือนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ส่วนชั้นที่4เคลือบถ่าน ช่วยกันกลิ่นจากสารเคมีได้ ต่อมาค่ะ หน้ากากอนามัย N95 เป็นหน้ากากประสิทธิภาพสูง ป้องกันได้ทั้งฝุ่น PM 2.5 และเชื้อโรคที่มีขนาดเล็กมากๆเลย หน้ากากผ้ามีข้อดีคือ ซักได้แต่ต้องใช้ผ้าที่มีเส้นใยเหมาะสม อากาศถ่ายเท และป้องกันการซึมผ่านของละอองน้ำ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์มี3ชั้น ชั้นแรกคือชั้นในสุด ทำให้กระดาษใยสงเคราะห์ ชั้นกลางเป็นแผ่นกรองเชื้อโรค ส่วนชั้นนอกป้องกันของเหลวซึมผ่าน เห็นไหมคะเด็กๆ หน้ากากมีหลากหลายแบบมากมายเลยค่ะ แล้วหน้ากากของเด็กๆล่ะคะ เป็นแบบไหนกันคะ นอกจากหน้ากากอนามัยจะป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าไปในร่างกายของเราแล้ว ยังป้องกันไม่ให้ไวรัสหรือเชื้อโรคจากเรากระจายไปติดผู้อื่นด้วย มีประโยชน์2ต่อเลยนะ งั้นเราไปที่อื่นกันดีกว่า ทูตจิ๋วบอก ทูตจิ๋วพาเด็กๆไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เรามาทำอะไรกันที่ร้านอาหารคะ แป๋วแหววถาม มองมือของเด็กผู้หญิงคนนั้นให้ดีๆนะ ทูตจิ๋วชี้ให้เด็กๆดู เด็กผู้หญิงคนนั้น อุ๊ย เป็นไงคะเด็กๆ เชื้อโรคเต็มมือของเด็กคนนั้นเลย อุ๊ย น่ากลัวมากเลยค่ะ การล้างมือด้วยสบู่เป็นอีกวิธีที่ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่ร่างกายได้ เราต้องถูสบู่ 7 ขั้นตอน อย่างน้อย 20 วินาที หรือเท่ากับการร้องเพลง Happy Birthday จนจบ 2 รอบนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการล้างมือขั้นที่ 1 ถูฝ่ามือเข้าด้วยกัน 2. ถูหลังมือและซอกมือ 3. ถูฝ่ามือและซอกนิ้ว 4. ถูฝ่ามือด้วยหลังนิ้ว 5. ถูนิ้วโป้ง 6. ถูฝ่ามืออีกทีด้วยปลายนิ้ว 7. ถูรอบข้อมือ แค่นี้มือของเราก็สะอาดแล้วนะคะเด็กๆ เปลือกหุ้มไวรัสทำจากไขมัน ดังนั้นสบู่จึงทำลายไวรัสได้อย่างหมดจดเลย พวกมันจะทำร้ายมนุษย์ ไม่ได้อีกต่อไป เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงปลายสีส้มๆ เหลืองๆ เราจะเรียกว่าโปรตีน ส่วนสีเขียวๆนะคะเด็กๆ เรียกว่าไขมันค่ะ ส่วนเส้นหยักๆหรือสีเหลืองๆนะคะ เรียกว่าสารพันธุกรรมนั่นเองค่ะ สบู่ของเรานะคะ จะเข้าไปทำลายส่วนหัว ชอบน้ำ ส่วนหางชอบไขมัน สบู่จะกำจัดไขมันที่หุ้มไวรัสไว้ แล้วเข้าไปทำลายโครงสร้างของไวรัส เด็กๆเห็นสีเขียวๆไหมคะ นั่นคือซากของไวรัสที่ถูกสบู่หุ้มอยู่ค่ะเด็กๆ ดังนั้นเด็กๆอย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเราอยู่บนรถไฟฟ้า เราจะล้างมือได้ที่ไหนล่ะคะ แป๋วแหววถาม เราพกแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ล้างมือแทนได้ จะเป็นแบบสเปรย์หรือเจลก็ได้ แต่ต้องมีแอลกอฮอล์ไม่น้อยกว่า 70% นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ เจลแอลกอฮอล์มีหลากหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะไปไหน เด็กๆอย่าลืมติด เจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ เห็นเขากินข้าวกัน พี่เริ่มหิวแล้วล่ะ พี่ปกป้องบอก ทูตจิ๋วจึงพาทุกคนกลับบ้าน ขอบคุณทูตจิ๋วที่ทำให้พวกเราได้รู้จักไวรัสโคโรนาและรู้ว่าต้องป้องกันตัวเองจากไวรัสโคโรนาอย่างไร ไม่เป็นไร ฉันก็สนุกมากที่ได้พาพวกเธอไปดูนั่นดูนี่ ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย หอมจัง น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยที่สุดในโลกเลยครับแม่ อ้อนแม่ให้มันน้อยๆหน่อยสิเรา กับข้าวน่ากินมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ข้อปฏิบัติต่างๆต่อไปนี้จะช่วยให้เด็กๆปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนาและเชื้อไวรัสอื่นๆได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีผู้คนจำนวนมาก ต่อมาค่ะ สวมหน้ากากอนามัยที่เหมาะสม ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ อย่าลืมใช้ช้อนกลางด้วยนะคะ และก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ เด็กๆต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆฟังนิทานเสร็จแล้วไม่ว่าเด็กๆจะหยิบจับสิ่งของอะไร อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ